แผ่เมตตาแผ่แล้วก็อุทิศจำเพาะเจาะจงให้ญาติโลหิตในภพเปรตวิสัยหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับ เราไม่ว่าจะทางดีทางไม่ดีเนี่ยก็ให้จิตให้อันเป็นอภัยทานแล้วก็ เอาบุญกุศลให้เขา นะครับ ตรงนี้ดีแน่นอน <laughs> ดีแน่นอนไม่ยอมไปสักทีอ้าวนะครับไปต่อครับ คำชี้ชวนวิงวอน ภิกษุทั้งหลายโยคกรรมอันเธอพึงกระทำเพื่อให้รู้ว่าหนีทุกข์หนีเหตุให้เกิดทุกข์หนีความดับสนิทแห่งทุกข์หนีทางให้ถึงความดับสนิทแห่งทุกข์ นิพพานเราได้แสดงแล้วทางให้ถึงนิพพานเราได้แสดงแล้วแก่เธอทั้งหลายกิจใดที่ศาสดาผู้เอ็นดูแสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดูแล้วจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลายกิจนั้นเราได้กระทำแล้วแก่พวกเธอ นั่นโคนไม้นั่นเรือนว่างพวกเธอจงเพียรเผากิเลสอย่าได้ประมาทอย่าเป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย นี้แหละวาจาเครื่องพร่ำสอนของเราแก่เธอทั้งหลาย